โอเคค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วที่อะไรอะ ให้ให้ทองกินยานะคะ หรือว่าแบบคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปก่อนที่ให้ทองกินยาก็ได้ เพราะแบบหนูอาจจะลงก่อนนะคะ โอเค ไม่มีอะไรมากคลิปนี้จะทำอาหารให้ให้ดูนะคะ ก็คือเป็นสูตรนี้เป็นสูตรของทองนะคะ แบบหนูทองชอบมาก แล้วแบบไม่ต้องทำตามก็ได้ให้ให้ดูอย่างเดียวว่าทองชอบยังไงนะคะ แต่ถ้าแบบน้องหมาของใครบางคนเขาก็ชอบด้วยมันก็เออมันก็เออดีไป แต่หนูทองเนี่ยชอบเป็นพวกไก่ซึ่งมันแบบมันต้องห้ามไง โครงไก่อะ มันต้องห้ามแล้วมันแบบ หนูทองก็กินอยู่ได้อะ ไหนมองหน้ากล้องนี้มองกล้องเอ้ยมองกล้องมองกล้องต่อสิ มองกล้องต่อมอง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 จนนอนเลย <laughs> มองทำไม มองกล้องสิจะนอนทำไม โอ้ย เออก็คือไอมา อาหารของทองนะคะ จะเป็นอาหารสุนัขโตชนิดเม็ดนะคะ เป็นของเทสโก้ตาคุ้มค่าด้วยเอ้ย หนูทองนี่กินอะไรแบบคุ้มค่ามากเลยค่ะเอ้ย ต่อไปก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นลูกบอลเอ้ยลูกบอลมามาจากไหนอ่ะ หนูทองชอบมากเลย อึชอึชอึชนึนนึนเอ้า หนูทองชอบมากๆเลย วาย ทองมองอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนี่ มีแต่หน้าหนูทองเต็มจอเลย <laughs> เอ้ยชื่ออ้าวนอนอีกแล้ว ทำไมหนูทองเป็นอะไรกับชีวิตการนอนเนี่ยเออไอตื่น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  ตื่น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 อืมอืมจริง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 อุ้ยเป็น ขนทองเป็นง่ามนิ้วเลยเนี่ยจริง เนี่ยเห็นไหมเอ้ยขอโทษหนูทองเออ ขอโทษนะหนูทอง อืมอุ้ย เจ้ามือมาให้ทำไมไม่ได้ขอ นี่แน่อืม จากนั้นเราก็ต้องฉีก ฉีกถุงนะข้างในมันก็เป็นอันนี้ให้หนูทองกินไปนิดนึงละ ไม่นิดอะเยอะเลยอันนี้เป็นของเก่าไงเอาถุงใหม่มาให้ดู <laughs> เนี่ยฉีกไปเรียบร้อยละ นี่เป็นเหมือนเดิมอาหารสุนัขชนิดเม็ด เทสโก้ ตาคุ้มค่าซะด้วย อ่า แล้วส่วนผสมต่อไปก็คือเป็นตัวนี้นะคะ รู้จักไหมเนี่ย มันคือดอกหญ้า ดูไม่ออกอะดิ โอ้ ดูไม่เห็น ดู ไม่ใช่ดูไม่ออก ดูไม่เห็น ขอโทษด้วย <laughs> นี่เป็นดอกหญ้านะคะ ก็คือหนูทองเนี่ยชอบกินแต่แบบไม่มาก ไม่มาก ใช่ ไม่มาก <laughs> โอเค จากนั้นก็เทอะไรอะอาหารเม็ดเข้าไปในจาน นี่เทนิดเดียว พอทอง หนูทองกินมาแล้ว หนูทองคงอิ่มแล้วล่ะ เนี่ยเลยให้นิดเดียว เนี่ยดูดิ หนูทองชอบ อืม แต่หนูทองอิ่มอ่ะ <laughs> โอ้ยหนูทองอย่าเพิ่งอิ่มสิ แล้วเนี่ยมันต้องแบบสับให้เป็นละเอียดละเอียดนะ ไม่ใช่ใส่ไปทั้งอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาสับกันก่อน โอ้ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผิด ไม่ใช่สับให้ละเอียดนะ แบบให้มันเป็นก้านอย่างเงี้ย แล้วแบบรูดออกมาให้มันมีแต่อะไร เขาเรียกผงๆมันอะ มันมีก้านนิดหน่อยไม่เป็นไร เอ้ยขอโทษ ไอ้ตรงนี้มันหลุด นะ ขอโทษด้วย <laughs> มันหลุดเอง อ่ะแล้วผสมกัน แล้วแบบที่จริงมันต้องใส่น้ำนิดนึง แต่แบบหนูทองคงไม่กินแล้วอะนะ ใส่น้ำประมาณสามช้อน สามช้อนต่อ เมื่อใส่เถอะ ใส่ใส่ไปแล้วแบบ ถ้าหมาไม่กินก็เทออก แต่นี่หนูทองไม่กินอะ ก็เลยไม่ใส่ แต่หนูทองชอบกินอะ หนูทองชอบกินหญ้าเป็นไรไม่รู้ คนๆกันไป หนูทองกินซะ อ่ะ กินกินกินยำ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  อย่างที่บอกอ่ะ มันไม่กินแล้วนะ อืม เอา มันเหลืออยู่แค่นี้ กินให้หมด อืม กินอีกสิ โอ้ย ทองไม่กินแล้วอ่ะ กินกินดอกหญ้าซะ โอ้ย อ่ะ ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้วเหรอ ฮะ ไม่กินละ กินอีกแล้วเหรอ ทองสู้ๆ เหลือเม็ดสุดท้ายแล้ว เม็ดสุดท้าย กิน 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 กินสิ เอา เบื่อเหรอ กิน กินเข้าไป กิน นี่ต้องกดนะ กด กินเข้าไป กิน นี่ ช่างมัน ไม่กินก็เทไป เราไม่แคร์ เพราะหนูทองกินมาแล้วเนอะ โอเค งั้นขอจบคลิปนี้รักกันนะคะ โอเค บ๊ายบายหนูทอง ขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือ ขอมือมามาแบบให้แบบอวดคุณผู้ชมหน่อย นั่ง นั่ง นั่งสิ นั่ง โอ้ เออ เอาขอมือ ขอมือ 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 จะเอาหน้ามาทำไมขอมือ หนึ่ง สอง ขอมือ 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 เอา เอาเอาเอาโอเค โอเค หนูทองหนูทองไม่เชื่อฟังละ เดี๋ยวไปฝึกกันใหม่แล้วกัน โอเค บ๊ายบายค่ะ วันนี้บ๊ายบาย แค่นี้แหละ ลองมองกล้อง มองกล้องสิ มองกล้อง มองกล้อง อืม ตรงนี้เป็นเห็บเหรอ ไม่ใช่ละ อืม มองกล้องเลย มองกล้อง อืม บ๊ายบาย